สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้เราก็ได้มาผจญภัยกันต่อใน Lego Jurassic World นะครับ ไปกันเลย ว้าว ต่อจาก part แล้ว นั่งรถไป นั่งรถไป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 ดูในในไดโนเสาร์ โอเคมาด็อกเตอร์มัลคัมต้องขับตามรางใช่ไหม มันบังคับไม่ได้นอกจากขับไปข้างหน้า เออ นี่มันอะไรตรงเนี้ย สงสัย ลองดูกันว่า ว่ามันคืออะไร B เรียกรถเหรอ เรียกรถได้ด้วย unlock รถ อ๋อ ต้องใช้คอยซื้อ เรียกรถเนี่ยสารพัดอย่างเลยเนี่ยโอ้แม่งน่า unlock มากเลย ถ้าเรียกคันนี้จะเป็นยังไงวะ อ๋อ มีมาให้ แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะขับตามรางนะ อืม ขับตามราง แล้วตอนนี้เรา ก็มาติด
We'll have to find another way around. There's been a rock slide. Although I guess you can see that.
ติด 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 โอเค เหมือนอะไรวะ ก้อนหินตกมาจากเขาเหรอ ใช่ป่ะ แล้วก็มากันทาง แล้วเราต้องเอาออกอย่างไร เอ๊ะ ประตูนี้ป่ะ นี่คืออะไรตรงเนี้ย ตก อุ้ย พัง <laughs> เออ ตรง นี้
Hey, a little help here? Climbing the tree to cut a brachiosaur, but
ไปตรงนี้ก็ได้นะสงสัย
I fell and, well,
ใช่ป่ะตรงนี้อะไร
this happened. Come on, cut me down already!
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงเนี่ยแม่งนั่นแม่งติดอยู่กับเชือกต้นไม้ประกอบนี่ไงนี่คืออะไร มันคือ ไหนดูที่คืออะไร Dinosaur Delivery Pad to select dinosaur อ๋อ เรียกไดโนเสาร์ เรียกได้ด้วยเหรอ สามารถเรียก Triceratops ได้ อ๋อ Can destroy crack costume ได้ด้วยเหรอ เป็นยังไงวะ เอ้า มันกด costume แล้วทำไม เอ้า มันก็เป็นเหมือนเดิม มันจะเลือกถ้าเลือกอีกอันหนึ่งอะ ก็มาอีก costume ไม่ได้เหรอ สร้าง ฮัลโหล สงสัยต้องไป costume หลังไมค์มั้งไง <laughs> ไม่รู้สิ พัง พังแม่งให้หมด เฮ้ย เดี๋ยวช่วยนี่ก่อน ด็อกเตอร์มัลคัมป่ะ เฮ้ย ต้องให้ไอ้ด็อกเตอร์อารันช่วยนี่หว่า เพราะว่ามันตัดเชือกได้ ตัดนี่ จึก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 ได้อะไร อ่ะ
Well, thank you. Here, let me return the favor. You can use this to bring dinosaurs into the paddock, which is particularly handy if there's a wall you need to smash through.
ได้อะไรวะ
But, uh, don't tell the construction guys I told you that.
เหมือน ให้ของอะไรมาสำหรับไดโนเสาร์ อันนี้เราพังไม่ได้ใช่ไหม มันต้องการอะไร ต้องการ นี่มันรูปอะไรวะ ตัวอีกตัวนึงมั้งไม่แน่ใจ โอเคปะพังต่อ ชาร์จ วืดปิ้วเอาชาร์จแล้วก็ไปสิ เออนั่นแหละ พังแม่งให้หมดเลย
Someone help!
นั่นมันอะไร
They've got me cornered!
อ๋อ ตัวนี้ เราต้องเอาตัวนั้นไปพังไอ้เขียวๆนั่นน่ะ
Anybody!
ที่เห็นเมื่อกี้ เอาเป็น เอาเป็นไดโนเสาร์เราได้ป่าวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าตาย อย่าตาย โอ้ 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 ตาย เยี่ยมไปเลย แต่ แต่ช่วยไม่ได้นะ เลโก้มันไม่มี ไม่มีวันตาย ไม่มีวันแพ้ <laughs> ตายแล้วเกิดใหม่ เกิดไหม วิ่ง เห็นไหม ตายมึง อืม อืม ในเกมเอ ในเกม Ark Survival แม่งก็ฆ่ายากอยู่แล้ว อันนี้แม่งก็เล่นฆ่ายากอยู่ดี ไอ้เศษ โอเค เรียบร้อย ต้องพังก้อนหินใช่ไหม ตอนนี้ฝนตกนะครับ
Hey, here, come on up.
นั่นแหละฝนตก ถ้าใครดูภาคแรกนะครับ แล้วมันฝนตกใช่ป่ะ <laughs> นั่นแหละ เจอ T-Rex แน่นอน
You, those things were spitting at me.
ภาคนี้
You have any idea how much dry cleaning is on this island?
แม่งต้องเจอ แน่นอน โอเค ไป ตบ เพราะว่า ตบหน้า อืม ด็อกเตอร์มัลคอม เปี้ย ก้อนหิน พังก้อนหิน นี่อะไร save ใช่จุด save ป่ะ ไม่ใช่ จุดวาง waypoint waypoint point point นี่อะไร ตรงนั้นมันตัวประตูแล้ววะ ตรงนั้นอะเห็นป่ะ เดี๋ยวต้องเอาด็อกเตอร์เอลลี่มาขุดขี้ เอ้ย มาจมขี้ ดำ ดำขี้เออ ผู้เชี่ยวชาญการดำขี้ ต้องเอาไทร เซราทอปมาใช่ป่ะ
Come on, we gotta clear this road. Doesn't anyone have a jackhammer or something?
นี่ไอตัวนี้ขุดขี้ นักขุดขี้ของแท้ jackhammer เนี่ย ไอที่อะไรวะ
That is just the ticket.
เครื่องจักรอะของ ของกรรมกรใช้กันอะ
Hold on a sec.
มัน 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 มันสั่นๆอะ เรียกว่าอะไรวะ จำชื่อไม่ได้
Rocks zero, Gary one.
ภาษาอังกฤษเรียกว่า drill
Go on ahead.
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ป่ะ บ๊ายบาย ไทรเซอร์ทอปจ๋า เราตอนนี้เรามาขับ เราเร็ว ด็อกเตอร์มัลคอม ป่ะ วิ่ง อ้าว ไปดู T-Rex กันดีกว่า
All right, enjoy the show.
โอเค ป่ะ
I bet you didn't know this.
วุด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 ไอตัวสีขาวชื่อว่า ชื่ออะไรวะ ด็อกเตอร์แฮมมันนะไม่ใช่ พูดผิดเนี่ย
Oh, uh, I uh, finished debugging the phone, uh, but the uh, system's gonna be uh, compiling for uh, eighteen to twenty minutes, so some of the minor systems, they might go on and off for a while.
นี่ไงตัว โกงเดี๋ยวมันจะ ไปแอบขโมย ดี เอ็น เอ มันเอาไอ้ ดี เอ็น เอ ไปแอบไว้ในไอ้ นี่
Anybody want a soda or something?
ในขวดสเปรย์มัน นี่ไง มันกด พอมันกดปุ๊บ พวกอะไรวะ เครื่องมือทุกอย่างจะรวนหมดเลย แล้ว Jurassic Park มันก็รวนเห็นปะเกิดอะไรขึ้นเหมือนจะพัง
Whoa. Sensors are failing all over the park. Security systems are shutting down.
เกิดอะไรขึ้น
Phones are out too.
เพราะนั่นมันขโมย ทำสวน
Access me program
ไดโนเสาร์เขาพังหมด
Uh, uh, uh. You didn't say the magic word.
เห็นปะ มันเอาไวรัสเข้าไปในคอม
I wonder if perhaps you're good enough to be
ทำให้คอม ทั้งในสวนอ่ะ ใช้ไม่ได้ บังคับอะไรไม่ได้เลย แล้วเป็นไง ไดโนเสาร์ก็หลุดออกมาสิครับ
Hey, what'd I touch?
แล้วนี่คือที่ผมหมาย
Uh, you didn't touch anything.
ถึง
We stopped.
แม่งรถมาหยุดตรงนี้ แล้วเราก็จะเจอเจ้าป่าของไดโนเสาร์ เจ้าป่าครับ น้ำสั่น มาแล้ว
What is that?
มาแล้ว นั่นไง ไฟฟ้าหายหมดนะครับ เพราะว่ามันโดนไวรัส โดนไอ้นั่น ทำลาย เอ่อ ที่ป้องกัน T-Rex ไปแอบในห้องน้ำ เหมือนในหนังเด้ แอบในห้องน้ำ
Where does he think he's going? When you gotta go, you gotta go.
คือไดโนเสาร์อ่ะ ด็อกเตอร์อารันบอกว่ามันจะไม่เห็นเรา ถ้าเราไม่ขยับ เราจะอยู่นิ่งๆ มันจะมองเราไม่เห็น แต่เหมือนมันจะเห็น ด็อกเตอร์อารันให้เขาแดกหรือไง อ้าว กูต้องหนีใช่ไหมเนี่ย ตายละ ตายละ ตายละฉัน ต้องรีบช่วยใช่ไหม ก่อนที่พวกนั้นจะมอง ไป เออ ทำไงดี ทำไง ทำไงดี ไปใกล้มันไม่ได้อะ ตบมันได้ไหม ตบ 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 ถอยไป เอ้ย อ่ะ ไม่สนใจเลยทีเล็ก บอก กูแดกยางรถดีกว่า อร่อยดี นี่อะไรวะ ฟันโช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  นี่มันอะไร มันให้ทำอะไร เมื่อกี้ให้กดตัว บี นี่ อ้าว เวรกรรม เออ นั่นไง นั่นอะไรอ่ะ ทำอะไร หมุนแต่นี่เหรอ หมุน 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 มันคืออะไร น้ำเหรอ ดูดน้ำ ดูดน้ำแล้วทำไง แล้วก็ให้ประกอบอะไรวะ มันคือ มันคือ ในหนังไม่มีอันนี้ <laughs> แต่นี่มันคืออะไร หมุน เครื่องดนตรี เหมือนกล่อมกล่อมนอนอ่ะ ใช้กล่อมนอนอ่ะ โอ้โห กระดูก <laughs> ทีเล็กเอากระดูกเนี่ยนะ <laughs> ความคิดอะไรมาเนี่ย คือไดโนเสาร์ที่แสนน่ากลัว แม่งมาหลงกับของเล่น ของเล่นยางอย่างนั้นนะนะ เสีย เสียชื่อทีเล็กหมด โอ้ย ไม่ไหว ผมสงสัยว่าไอเดี๋ยวก่อนที่เราจะผ่านด่านไป ผมสงสัยว่าไอ้ข้างบนนั้นอ่ะ มันคืออะไร เนี่ย มันคืออะไรวะ ทำอะไรได้เปล่า ต้องใช้คน อ๋อ ต้องใช้ตัวนั้น ตอนนี้เราแปลงร่างเป็นใครได้บ้าง ด็อกเตอร์มัลคัมกับด็อกเตอร์อารอน โอเค ไอ้นั่นไปแอบในห้องน้ำอ่ะ ไหนวะ เออเนี่ย อ้าว ต้องเอามันมาเหรอ อันนี้ก็มัวแต่กลัว โอเค ปะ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 ไปเลยดีกว่า progress มันให้ประกอบ อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้ประกอบอ่ะ เออ มันคือ มันคืออะไร ที่ยกรถใช่ไหม ถูกต้องแล้วครับ เด็กอยู่ในนั้น เด็ก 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 กระโดดดึง ดึง ดึง กระโดดยิ่ง กระโดดสูงยิ่งขึ้น เออ ออกมาแล้ว มาช่วย ช่วย ช่วย ดอกเตอร์มาคัมมึงไม่ช่วยเลย เอ้า ดอกเตอร์มาคัมมึงมัวแต่กลัวมาช่วยดิ แล้วอีกคนนึงอ่ะ มีสองคนนี่ มันมีสองคน อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ในรถนี้ก็ไม่อยู่ไหนวะ Unable to scream and break Lego glass อ๋อ ความสามารถของไอ้ตัวที่ผมเล่นอยู่ผู้หญิงนี่คือตะโกน ไอ้สัตว์ ยังกับไซเรน เอาอะไรวะ อันนี้ทำให้กระจกแตก เปียง เอาละมึง เอาละมึง เอาแล้ว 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 เรียกมาทำไม แอบ แอบ อ่ารถพังอีก อร่อยไหมทีเล็ก แดกรถเนี่ย อือฮึ เอาอะไรบอก ด็อกเตอร์มอลคัมจะเอาอะไรวะ อ๋อ ไอ้นั่น มันจะตามด็อกเตอร์มอลคัม ในหนังด็อกเตอร์มอลคัมมันมันล่อแล้ว เราก็ต้องไปช่วยเด็กโอเคเป็นด็อกเตอร์อารัน อารันด็อกเตอร์อารันรถรถเอ้าไอ้เหี้ยให้เอ้า มันอยู่ในเนี้ย ให้ซ่อมนี่อีกเหรอเนี่ยให้ซ่อมโอเค อ๋อเราจะไปช่วยเด็กตอนที่อยู่บนต้นไม้มันจะไปติดต้นต้นไม้กันเข้าใจแล้วตรงนี้ขับเหรอให้ทำอะไรวะ ให้ฉันทำอะไร ดึงอ๋อลากรถลากรถ โอเคเข้าใจแล้ว ต้องเอารถออกมาเพราะว่าเด็กอีกคนนึง เด็กผู้ชายมันติด มันออกมาไม่ได้มันมีโคลน ดึง ดึงดิ เอาลากโคลนแบบนั้นมันจะขึ้นได้เออมาแล้ว มา เด็กมันชื่อว่าอะไรวะ เด็กผู้หญิงชื่อว่า เล็ก เล็กซ์เหรอ แล้วเด็กผู้ชายชื่อว่าอะไร เด็กผู้ชายชื่อว่าอะไร มาแล้วมาแล้วนี่ด็อกเตอร์มอร์คัม ระวัง แม่งพาไปห้องน้ำ <laughs> ไอตัวแล้วมึงไอตัวนี้ <laughs> มีมันมีคาวกระดาษทิชชู่มามาบังมา กำบัง ตายตายแน่มึงแข็ง แอะเรียบร้อย ทุยมีการ แปรงฟัน <laughs> คือตัวนั้นมันต้องตายครับตามในหนัง สวยแล้วกู โอ้โอ ไอ้นี่ก็ก็ก็กรี๊ดเก่งเหลือเกิน ตามเนื้อในหนังเนื้อเรื่องในหนังรถจะต้องตกลงไป อยู่บนต้นไม้ เห็นไหม แล้วทีเล็กก็ไม่กล้าลงมาทีเล็กบอกกูไปอื่นแล้วแสบ เอะ โอเคเด็กผู้ชายชื่อว่าทิมมี่ทิมมี่ แต่แม่ ต้องเอาปืนยิงเป้านะเห็นเป้าอะไรสักอย่าง โอเค checkpoint ตัวนี้คือ ไม่มี ไม่มีนั่นก็ หมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้ต้องไปช่วยเด็ก ต้องไปช่วยเด็กก่อนอะไรอ่ะเหี้ยอะไรเอ้ยเอ้ยหลบไปดิมึง ทืบจำเลย มีการออกมาจากนั้นน่ะอะไรวะ เหมือนเราต้องมีไฟเข้าไปนั้นปะ อ่าผู้เชี่ยวชาญด้านขี่มาละ ฮึมไม่นึกว่าไดโนเสาร์จะกินพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยอยู่ดงขี้ ไอ้ปะไข่ เราต้องขึ้นไปบนนั้นไม่ใช่เหรอ บนต้นไม้แล้วทำไมถึงมาหมุนในนี่ เอาน้ำออกหรือปล่อยน้ำออกมา เออโอ้ยกระดูกเพียบเลยอะมาจากไหนอะ ให้มาตอกใช่ป่ะ เอ้ยเอามาประประกอบกันจึ๊ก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 แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ นี่มันตัวอะไร เหมือนตะขาบเลย ตะขาบจริงด้วย คือ
I have a bit of advice that might help.
ต้องให้สองตัว โอเค ด็อกเตอร์ เอา เอาเด็กผู้หญิงมา เด็กผู้หญิงไว้นี่ โอเคนะ ใช่ปะวะ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์อารอน ไปนั่น ด็อกเตอร์อารอนทำไมลื่นอ่ะ เอากูงง เอาด็อกเตอร์อารอนต้นตีนมาก ไม่ได้ทำอะไรนะ โอเค get to press B then press Y press A โอเค มานี่ดิเล็ก เล็ก Y ยี่ฮูกระโดดใช่ไหมอ๋อ วิว อ่า โอเค
Here, let me give you a hint.
อาจารย์ can use pink and blue โอเค ตัวนี้ก็คือ โอเค กระโดด วิว วิว ยิม จิมนาสติกนะครับ ผมเก่ง จิมนาสติก เล็กแม่งเก่ง จิมนาสติกนี่มิง Range weapon like blah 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 can be arranged such as อ๋อ ไอ้นี่มันยิงไกล มันยิงไกลแล้วมีนะลูกเบสบอล ความสามารถของมัน คือหนีไดโนเสาร์ มันเอาไม้มันเอาลูกลูกเบสบอลมาจากไหน ไม่รู้ <laughs> หรือดูไม่ทันวะ ตรงนี้คืออะไร โอเค มาด็อกเตอร์แล้วขึ้น เร็ว ใช่ไหม มันขึ้นไปใช่ไหม อะไร เออ นั่นไง ด็อกเตอร์ออรอนกำลังมาช่วยแล้ววิว ต้องลงลงมันมันได้กระโดดไกลวิว วิว วิว เรียบร้อย ตรงนี้ A A อะไรวะ กระโดด เออ Assassin's Creed ไหมล่ะมึง ต้องเอาเล็กมา มา เล็ก มานี่ดิ มันรออะไรวะ ต้องการ ลูกเบสบอลมา ลูกเบสบอล อ๋อโอ้โทษทีโทษทีดรอลัน <laughs> จะปาใส่ดรอลัน ปา สะพานใช่ไหมโอเค นึงจะไปกันเลย แถมเติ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 มโอ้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 อะไรเกิดอะไรโอเค ตึ๊ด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 ยัง ป้องกันตกประกอบ ตะขาบ ใช่ไหมไม่ใช่ เหมือนสำหรับกระโดดอะไรอย่างนี้อะไรตรงนี้ อ้าวเปิดไม่ได้ ดึง อ้าวดึง ดึง ยายกระโดดมันกระโดดช้างเลยไปเด้เออ เออ เอ เอส ซี โอ Assassin's Creed ดึงดึง ดึง ชอบเสียงกระโดดดึงดึงมันดึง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 นี่อะไร เอาแล้วมึงพักคอใช่ไหม โอ้ ด็อกเตอร์อารอนแม่งทำไม่ได้ นี่อ้า อ้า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 เออเรียบร้อยเออโอเคมา อ้าวทำไมปาไม่ได้บ้าจริง ปิงอะไร อะไรตกมาอ๋อสำหรับด็อกเตอร์อารอน ด็อกเตอร์อารอน ไปด็อกเตอร์อารอน อารอนแล้วไอ้นั่นก็ตกไปโอ้ โชโชชงเชงชิงชิงโอเค โอเคจิมเทมี่เทมี่ ทำไงเทมี่ดีวะ เทมี่อ้าวต้องเอานั่น ความสามารถพิเศษตะโกน ตะโกนไม่ถึง เออ
You okay?
โอเคไหม อ๋ออ้วกแตก
It's okay.
ดูอ้วกเลย
Just give me a hand.
ดูอ้วกแม่งโคตรเต็มเลย อ้วกมาเป็นเลโก้
The thing about climbing is
แล้วรถก็จะร่วง
you never, never look down.
Okay.
Huh. Go.
รีบแล้วมึงรีบรีบรีบเลย โอ้แม่งไอ้เหี้ยวิ่งได้ไงอย่างไงแม่งวิ่งลงต้นไม้เลย หนีแบบสุดฤทธิ์เนี่ยความสามารถพิเศษ เอาละเอาละมึง เราถุย ในเรื่องมันไม่เป็นอย่างนี้ <laughs> ในหนังไม่อย่างนี้แม่งประกอบเป็นรถเนี่ยเลย
Oh, at least you're out of the tree.
เหมือนรถไฟนะ ขับได้ด้วยอ่ะ ไม่มีล้ออ่ะ มาแล้วด็อกเตอร์เอลลี่
Where's the other car?
กับนายพราน อาลานอยู่ไหนอาลาน อาลาน ด็อกเตอร์มาลคัมบาดเจ็บเออ
Ian.
<laughs>
Can we chance moving
เอาแล้วมึง ในเวลา
These chances.
ขับรถหนี T-Rex ในหนังก็เป็นอย่างนี้นะครับตามในหนังเลยขับรถหนี T-Rex เราสู้มันไม่ได้ขับหนีอย่างเดียว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเออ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 มันมันต้องมีอะไรมาขวางทางแน่ ต้อง T-Rex อย่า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 ยิงได้ด้วยอ่ะยิงไงวะ เฮ้ยเฮ้ยอ้า เวลามันพุ่งมาต้องหลบใช่ไหมโอเค get แล้ว get แล้วมันมันน่ากลัวถึงจะเป็นเลโก้เนี่ย โอ้โอ้โอ้หลบหลบได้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 อ๋อแน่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 เออ เดี๋ยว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 อย่าพึ่งพุ่งมาแล้วเอาละมันคำรามใส่แล้ว อย่าไม่โดนไม่โดน คำรามมันจะคำรามก็ต้องพุ่งพุ่งใส่ ถอยไปถอยไป อย่าตามมาอย่าตามมา คือ T-Rex แม่งวิ่งตามรถได้จริงๆอ่ะอ่าไปแล้วพ้นใช่ไหม
Think they'll have that on the tour?
ไม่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 มันยังตามได้อยู่ เอ้ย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 ใกล้ไปแล้วใกล้ใกล้ใกล้ไปแล้วครับใกล้ใกล้เกินไปแล้วเพราะตรงนี้มันจะแอบมันจะมาอุ้ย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 เกือบโดนหัวฟาดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยมันจะหัวฟาดหัวฟาดหัวฟาด ไม่โดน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  <laughs> มากลับมาที่เดิมแล้วกล้องที่เดิมโอเคนี้หลบง่ายหน่อย พุ่งมันจะพุ่งใช่ไหมคำรามมันก็พุ่ง พุ่งอุ้ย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 ว้าว โดนเฉยเลยเมื่อกี้ เจ้าป่าของแดนเสามันมันโง่ชน ต้นไม้ไงวะ
I'm going to thank John for a lovely weekend.
<laughs> ชนได้ยังไงอ่ะ
We will never find the command that Bentley used.
งง เนี่ย
He's covered his tracks far too well.
ในหนัง ไม่มีอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวก็หา ตอนนี้ยังแก้ไวรัสไม่ได้เลยครับ อืมแก้ไวรัสไม่ได้ก็พัง
Shutting down the entire system
พังอย่างเดียว จริงจริง
is the only way to wipe out everything that he did.
โอเคมันต้อง restart คอมให้หมดเลย ลง Windows ใหม่อย่างเงี้ยทุย บาดเจ็บยังจะ เก๊กอีกนะ
Please shut down the system.
ด็อกเตอร์มาคัม มันต้องปิดแล้ว ต้องปิดทั้งหมด
It's okay. Look, see that? It's on. It worked.
พลังกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
The shutdown tripped the circuit breakers. Three minutes, I can have the power back on in the entire park.
โอเค พลังพลังงาน
Just to be safe, I want everybody in the emergency bunker
จะกลับมา สวนสัตว์แล้ว ก็
until Mister Arnold returns and the whole system's up and running again.
ประตูก็จะ work เหมือนเดิม
Hiring Nedry was a mistake.
แล้วนี่ไงขโมย ดี เอ็น เอ ได้แล้ว มันก็จะ หนี
Should have been there by now.
มันมีเรือ มีเรือมาตาม ไอ้มารอมัน แล้วปรากฏว่ามันก็เฟลแล้วครับ แม่งขับรถ แล้วคือฝนน่ะทำให้มันลื่นตกตรงนี้ แล้วมันก็โดนไดโนเสาร์
Oh, nice boy. What do you want? What do you want? You want food?
โดน แอะ ตาบอด มองไม่เห็น ไอ้สนตีนเอ้ย <laughs> อ่า ดี เอ็น เอ ตก โอเค ผ่านแล้ว หนุกดี part นี้ โอเค ได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คิด ไม่ได้เก็บ unlock อะไร unlock ด็อกเตอร์ Malcolm unlock Lex Murphy แล้วก็ unlock เทเม เอลลี่ โอเค เอลลี่ unlock เอลลี่ เรียบร้อย รอเปิดไอ้นายพราน นายพรานที่ขับรถให้เราตอนหนี T-Rex หมดแล้ว unlock รถทัวร์ที่เรานั่งมา รถ รถกระจอกมาอันนี้ อันนี้ไม่ unlock unlock อันนี้ เรียบร้อย มี สองร้อยเจ็ดสิบห้า ด่านเลยเหรอ เยอะว่ะ แม่ต่อ โอเค โอเค ผมว่า แค่นี้เราพอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาต่อใน part หน้า โอเค part นี้นะ เราก็ได้นั่งรถทัวร์ แล้วก็สวน สวน สวนไดโนเสาร์ก็มีปัญหา เพราะมีไอ้อ้วนนั้นไปขโมย ดี เอ็น เอ แล้วมันก็ทำให้ เอ่อ ระบบ ระบบป้องกันภัยของสวนอะรวนไปหมด เพราะมันใช้ไวรัสเพื่อที่มันจะขโมย ดี เอ็น เอ แล้วก็เอาไปขายให้อีกบริษัทหนึ่งที่จะสร้างไดโนเสาร์เหมือนกัน แล้วมันก็ทำให้พวกเนี้ยที่นั่งรถทัวร์กำลังทัวร์อยู่ในสวนไดโนเสาร์เนี่ย เอ่อ เจอเรื่องไม่ดีก็คือไฟดับ T-Rex ออกมาจะฆ่ากัน แล้วก็มาอยู่อย่างนี้นี่เอง แล้วก็ด็อกเตอร์มาคัมก็เกือบตาย แต่ที่นั่งส้วมนั่นก็ตายไปแล้ว เราก็ได้หนี T-Rex ครับ หนีอย่างมันเลย แบบ part นี้สนุกจริงๆ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมชื่อ Nopee แล้วผมก็จะมาประจนภัยกับพวกเรากันใหม่ใน part หน้านะครับ Peace out.